นอกจากจะไปร่วมงานแถลงข่าว Rock on the Lake สองพันสิบห้า ในฐานะหนึ่งในศิลปินที่จะไประเบิดความมันแบบร็อกๆแล้ว งานนี้หนุ่มกวาง AB Normal ยังออกมาเผยถึงสถานะหัวใจอีกด้วยว่า ตอนนี้โสดมาได้สักพักแล้ว หลังจากศึกษาดูใจกับสาวเต๊าะ วรัตตามาได้ สาม ปี ทั้งที่ก่อนหน้านี้ถือเป็นอีกคู่รักที่มีลุ้นว่าจะมีข่าวดี โดยงานนี้หนุ่มกวางก็เผยถึงสาเหตุที่ต้องยุติความสัมพันธ์ลง ก่อนจะยืนยันว่าไม่มีมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนนี้สถานะโสดครับก็สักประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนได้ครับ
เห็นคู่เราเป็นคู่ที่น่ารักอะค่ะพอมันเลิกแบบนี้หลายคนก็ต้องโฟกัสว่าเป็นมือที่สามหรือเปล่า
<laughs> ครับ ครับไม่ไม่มีเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องจริงมันมันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยครับความที่มันไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยครับมันไปด้วยกันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เออเลยเลยขอยุติ กลับมาอยู่ในสถานะเพื่อนกันละกัน
เสียดายเวลาไหมคะพี่
เสียดายครับบอกเลยก็ก็ ก็เพราะว่าอยู่กันตั้งสามปีแล้วนะครับผมก็แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วมันมันมันไม่ ไม่โอเคแล้วไม่ไม่รอดแล้วก็ก็ต้องคุยกันว่างั้นเรา กลับมาเป็นเพื่อนกันสถานะเพื่อนดีกว่าอย่างเงี้ยครับ
พี่คิดอยากจะแบบว่า return บ้างไหมคะแบบปรับความเข้าใจกันไหมเพราะว่ามันเพิ่งเวลาแค่เดือนเดียวเองเพิ่งแยก
ครับ ก็ น่าจะอยู่เป็นเพื่อนดีกว่าอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ ตอนนี้ก็คุยกันเป็นทางการแล้วว่าว่าเรา ยุติอย่างเงี้ยครับผม
เจอ